สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บจกูสู่คนเด้อพ่อพ่อเก่าคือเดิมพี่น้องเมื่อนี้กสิพาเข้าป่าไปหาปอกหน่อไม้อีกแล้วหน่อไม้ไร่น้ำหมอกเนาะฝนก็บ่ได้ตกหลายมือเลยก่อนสิพากันสิพาเบิ่งข้าวก่อนเนาะพ่อเกี่ยวหรือยังเนาะไป
ไปย่างไว้ไปดีกว่ามั้งมันเป็น
บ่ไปไปไปไล่รถ
ชอบความทรมานจริงๆ
เขาพอดีเกี่ยวแล้ว พอดีเกี่ยวแล้วตัวนี้ค่ะ ชมชมกันเลย มันนี่ก็ไปกับน้องแพรวคือเก่าคือเดิม
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ซัพพอร์ตคือเก่า พลอยใช้อยู่น้ำผอเนาะ เขากลาง ร่างเริ่มงาม แดด
ตะกแตนกัน ตัวง่ายนะ
ขนาด เกิดมาบริสุทธิ์คนยังเป็นดอกเราเนาะ
ให้ที่ดำ
นี่พ่อเกี่ยวไปเลยเนาะ เรื่องงามลามเลย
มืออื่นมันคือจริงเกี่ยวนะ
แต่มืออื่นแล้วมาถึงมืออื่นแล้ว
โอ้
อันนี้เป็นเข่ากลางเข่ากลางก็คือบ้านเขาเอิ้นเข่าสิบเอ็ดเข่าสิบเอ็ดนี่สิงามอยู่พอดีออกออกพอดีคนโหยนี่
ตาย
พอดีหักเลย แต่ก็อยากเป็นดอกเราอยู่ได้ เป็นดอกเราคือมันอยากเป็นรีบก่อนนะเดี๋ยวพี่น้อง
มันเป็นดี
เป็นขาวๆพอเกี่ยวไปแล้วทางแทนแทบแทมนี่ยังเนาะ ทางแทมนี่พอดีพอหางที่เข่าหางพอดีทางกลางเอาไปมันแห้งหมดละ อ๋อห่วงใหญ่ๆต้นๆเลยนี่ แดดใส่หมวกก่อน
โต้ยมืออื่น เกี่ยวข้าว
อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าหอมมะลิ
เจ้า
ก็คือข้าว
หอมมะลิ
ข้าวหวานเนาะอันนี้เนาะ เอาข้าวหวานก็งามเนาะแถว
ไม่รู้
เนาะ
อ่า
งามเหมือนตัวนี้ข้าวหวานให้น้อง อันนี้แห้งค่ะทุกไฟดำแล้วก็ลง จอกกระดอน
ฮะ
เบิ่งว่าสิบ่ได้เกี่ยวแล้วได้ข้าวหวานข้าวเจ้านี่ได้ มันออกก็ เต็มตุ้งเลย โอเคอยู่นี่คันหวานหวานได้ไปสี่คูอันก็โอเคได้นี่ เด้ พระเจ้าสามเพนยังก่อนนะ เพนยังเนาะ หา ชง เด้สียันค่ะเจ้า มันใส่ลุยใส่เบ็ดกบเลยผู้ตะกะแตน ช่วงนี้ฮะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะพี่น้อง ตัวดำ ตัวน่ะ เขาบังได้น้ำท่วมมันลายมันก็บ่เป็นแหง
เช็ด <laughs>
เขาไปแยงก็ยาวยาว ลบลบลบ อืมอืม ขันหนา เออน้ำแห้งเบิดเลยได้นี่ อันหน้าโน้นฟาร์มให้นะก็ไม่ให้เว้าอีกแล้ว ถือกบไปบ้างนี่
หึ
ถือกบ เนาะงามเนาะให้นี่เนาะ
เพียงเสมอต้นเสมอปลาย
อืม บ่แลบัดมันชุกนะมันสิชุกพร้อมกันบ่ได้เข้าเข้าอันนี้ จ้างคนเกี่ยวนี่เอาบ่ทันนี่ งามเนาะสำนีเนาะ คันได้สำนีผู้ให้นี่ป้าบ่
เอาเป็นหยังคือว่าจ้างคนเกี่ยวเอาบ่ทัน
บ่คำบ่จ้างค่ะมันเกี่ยวบ่ทันเดี๋ยวมันสิก่อยก่อนเลย
อืม
มัน มันลาย อ่ะ
เดี๋ยวมาล้างยางเลยได้
นี่ มองไง ทำงามสำนีผู้ให้นี่ป้าบ่ ได้เข้านะ
ถ้าเราเข้าแต่ละปีได้เท่าไหร่
ร้อยร้อยกว่า นี่ยายมาฮอดร้อยอยู่ อ๋อนี่น้ำแห้ง อ๋อน้ำแห้งเบิด น้ำแห้งเบิดเลยมันรู้ มันรู้พอวะ
อืมเมาเหวก็ตายหมดแล้ว
มันเหตุก็ตายเบิด เรือซอน เรือซอนเข่า เข้านี่ฮะ รสชาตินี่ออกที่หวานหวาน อันนี้ก็คือข้าวหยอด
อืม
โอ้น้ำบดล่ะ
จังได๋ก็เกี่ยวข้าวแล้วล่ะเนาะ
ใส่ตุ้มกบผักแล้วนี่
แม่น เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ดำนาต่อบ่เฮ้ยแม่งหยังวะเนี่ย
แมงตั๊กแตนที่เดียวเดี๋ยวเขาแรกบ่เฮงกระดำนาต่อ
โอ้เมื่อยแล้ว
กินข้าวบดเป็นเหล้า ป้าน้ำแห้งเบิดมาเบิ่งกูแพ้ว อยากขึ้นมาเก็บหอย
หอยบ่มีให้เจ้าเก็บแล้วล่ะ
โอ้ รู้เลย เลย รู้เลยเนี่ย
เออ
อืม หอยหายเบิดแถว
หายแล้วเนี่ย
กองอยู่
เบิ่งเผื่อบ่เห็น
มาพอดีเก็บเอา
เผื่อบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่ง มาพอดีสิเก็บพี่น้องลายหลี กองเนี่ยอยู่หอยได้นี่ หอยจูบ นี่ เอาไปแกง มันรู้เด้น้ำมันรู้ มันรู้มันรู้เบิดเลยน้องนี่ค่ะ พ่อบไดลงมาจอบสองมือน้ำรู้เลย
นี่น่ะหรือไม่
ว่าขากอะไรเนาะแพ้เนาะเก็บเนาะบดีเนาะ หักเอาแนงไม้บงไปปอกพี่น้อง
โอ้ยเอาจ้ะ
บ่เอาตัวนี้มันน้อยโพดผู้ต้องเทิงผู้อยากได้ผู้ นี่
ใครจะเอาแบบนี้
แนงไม้บง บงกระแซบได้ โอ้ยหมดยังว่าแพ้ครบ เห็ดปวกในข้าง เห็ดปวกคารอในข้างเทียงค่ะ แม่เพิ่นบ่ได้เบิ่งเนาะ
แห้ง
เต็มแห้งเบิดแต่เสียดาย
สบายดีค่ะพี่น้อง
เบิ่งดูนะนี่
อืม
แกงได้เป็นหม้อพู้นแหล้ว เอาแผว
อืม
ย่างแผวหูยาว
แต่คนไม่ชอบกินเห็ดแบบเราก็ไม่ถูกเพียงที่
เดี๋ยวน้องแพรวผมหมักได้เห็ด เห็ดอะไรก็ไม่ชอบ
เนี่ยเอาบอก
เออแหนงเอาโลดแหนงอ่ะ
เชื่อ มาแทงตา
เดี๋ยวหักเอาทรงแหนง อืมเอาเสียมใส่เสียมใส่ เอาไปโอ้โอ้โอ้ ไหลละ ฮะเดี๋ยวตัวนั้น เอาใส่กระตา ตอนนี้ก็ยังวนเวียนอยู่แถวแคมป์นายเนาะพี่น้องเมื่อนี้ ตั้งต่อเอาแหนงหน่อบงเนาะ เอาไปแล้วเขาก็ลวกลวกแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ได้ประมาณสองสามเดือนเขาจะแกงกันมันก็ยังสดคือเก่าเนาะ มันยังแบบคือเก่าสาเหตุน้ำไม้ทงเลยจักมันเป็นไปได้มันแปลกๆนะ กลิ่นมันแปลกๆหน่อยบงก็มีแต่อ่อนๆอ่อนๆงามๆเลยได้ บ่ได้ไปไกลมันนี่ไปอ้อมแอมแถวนาแหละก็เทินออกมาแล้วเมื่อใดมันเกี่ยวเข่าเลย มันบ่ได้ไปหาเด้มินนาลีหน่อไม้อันนี้เนาะ หน่อไม้อันกินนะหน่อไม้เน่านะ
เอามันทำไมเอามาได้จะใส่
มันบ่ได้ไปหา มันก็บ่มีเวลาเบิ่งหน่อไม้ไหลให้งาม ไม่ได้มาหันไปเบิ่งเนาะกิน บ้านเฮามันเกิดที่ละพี่น้องเอ้ย อยู่แบบสบายสบายชิวๆแต่ไม่มีเงินใช้
ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียก ยามนาก็ยามนา ยามเกี่ยวข้าวก็ยามเกี่ยวข้าว
เห็นหน้ากินข้าวอย่างเดียว คืออื่นได้เห็นหน้าคลายข้าว
คันเราเฮ็ดนาเฮ็ดมันแล้วก็เฮ็ดต่อ เฮ็ดต่ออีกเฮ็ดต่ออีกเฮ็ดต่ออีก
คงกินเห็ดกินก็บ่เฮ็ด เห็ดบ่กินแล้วก็บ่เฮ็ดต่อ
เฮ็ดขาย แต่ดุบ่บ่
แต่ผู้ใดเฮ็ดขายนี่ก็สิได้ราคาราคาดีอยู่ปีนี้
เฮ็ดขายก็บ่เป็นเด้
มันบ่รู้ขนาดนั้นนี่แหละ
เขาว่าเป็นลูกชาวนาต้องอดทนเด้อจ้ะ เจ้าก็เฮ็ดปีหนึ่งสี่เทื่อเจ้าก็
บ่ทันได้เข่าแม่นมันสิแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บอันนั้นได้เข่ามันหึงได้ คือมันสีนะ
เขาเฮ็ดนาแซงอะเนาะ
หน้ามันเห็ดได้แต่สองฤดู ถ้าจะมาเห็ดนาสี่ฤดูแห้งงามน้องเทว เห็ดได้ช่องฤดูหนึ่งนา
แล้วรู้ยังแหน่
มีแต่นาปีกับนาแข็งตัวเห็ดสี่ฤดูห่วย
<laughs> ฤดูแซงฤดูต้นฤดูปลาย
เข่าจากเดือน เข่าช่องเดือนนึงบ่ น้ำบ่มีชลประทาน
ฮะ
ไม่บงนี่ก็ ก็แซ่บคือกัน เอาไว้เผื่อย่ำ จังหน่อยเกี่ยวเข่าแล้วหรือว่าย่ำขี้ข้านไปหาดิ
เจ้าสิลงฮอดห้วยพุ่นติ
ไปหอดผังนั่นเลยเอาไปลงหอดพุ่น
อืม
คาดลง ปอหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้เนาะนอไล่ ตอนนี้เขาก็หลอกบริไกลจากนานะอ้อมแอมแถวเดินหน้าเขาเองเนี่ยแหละพี่น้อง ใกล้ๆกับหน้าเขานี่แหละ แล้วก็สิพากันเลาะเมื่อแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองเดี๋ยวพี่น้องสิพา เก็บหงเก็บหอยได้ป่ะเนี่ย หน่อไม้เขาก็ได้สำนี่แหละแต่ก็ยังสิหาไปอยู่ยังลายกออยู่เนาะ งามงามอ่อนค่ะเลย แกงนี่โอ้ยแซ่บค่ะได้หน่อไม้แบบสีพี่น้องเอ้ย แกงด้วยเห็ดเมนูยังก็แซ่บเนาะต้มไปพัดก็แซ่บ หน่อไม้ไร่อ่อนๆหน่อไม้ไร่น้ำหมอก ตอนนี้เขาก็หาหน่อไม้มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง หน่อไม้ก็ งามงาม สวยอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้แน่เนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาพี่น้อง อันนี้ก็ คลิปปอกแล้วก็ลวกใส่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดาก็ อยากกินยามใดนึกตอนไหนก็เอาออกมาแกงเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ไหลยามนี่มันจะอ่อนสิแซ่บสังเกตเบิ่ง ประมาณนี้เลย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย